นายกรัฐมนตรีครับลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่นห่วงภัยแล้งกำชับทุกหน่วยเฝ้าระวังเน้นห้ามขาดน้ำกินน้ำใช้พร้อมรับฟังปัญหาจากประชาชนสู่การแก้ไขแบบยั่งยืนครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมด้วยรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและคณะทำงานครับได้เดินทางไปสักการะศาลหลักเมืองขอนแก่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองในโอกาสลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่นอุดรธานีและหนองคายโดยมีประชาชนชาวขอนแก่นมารอต้อนรับจำนวนมากครับ จากนั้นเดินทางไปยังเขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์ห่างจากตัวเมืองประมาณหกสิบกิโลเมตรเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่โดยเฉพาะเขื่อนอุบลรัตน์พบว่ามีปริมาณน้อยเนื่องจากฝนทิ้งช่วงโดยได้รับฟังความคิดเห็นและก็รายงานจากผู้อำนวยการโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ถึงสถานการณ์น้ำและพบปะประชาชนในพื้นที่ชลประทาน โดยท่านนายกเศรษฐานะครับได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดบริหารจัดการน้ำอย่างรัดกุมเพื่อให้ประชาชนได้รับผลกระทบน้อยที่สุดโดยเฉพาะน้ำอุปโภคบริโภคต้องไม่ขาดแคลนครับ
สำหรับเขื่อนอุบลรัตน์ปัจจุบันมีปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำ แปดร้อยแปดสิบเอ็ดจุดศูนย์สี่ ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ สามสิบหกจุดสองสี่ ของความจุอ่าง ขณะเดียวกันปริมาณน้ำใช้งานได้ สองร้อย สองร้อยเก้าสิบเก้าจุดสามเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ สิบหกจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่าง ปริมาณน้ำไหลเข้าอ่าง ห้าจุดแปดเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร ปริมาณน้ำที่ระบายออกวันละ แปดแสน ลูกบาศก์เมตร หากเปรียบเทียบช่วงเวลาเดียวกันกับปีที่ผ่านมา ปีนี้ปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างน้อยกว่าประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ทั้งนี้ยังสามารถรับน้ำได้อีก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร และจากภาวะฝนทิ้งช่วง รวมถึงปรากฏการณ์เอลนีโญ ทำให้ปริมาณฝนน้อยกว่าปกติ เกิดปัญหาขาดแคลนน้ำและแล้งซ้ำซากในหลายพื้นที่ ซึ่งคณะกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัดขอนแก่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีการประชุมวางแผนจัดสรรการใช้น้ำเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้จังหวัดขอนแก่นครอบคลุมพื้นที่ หกจุดแปด ล้านไร่ เป็นพื้นที่การเกษตร สี่จุดสองสอง ล้านไร่ พื้นที่นอกการเกษตร สองจุดห้าแปด ล้านไร่ พื้นที่ชลประทาน ห้าร้อย ขออภัยค่ะ ห้าแสนสามพันเจ็ดร้อยสิบแปด ไร่ ภาพรวมภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีพื้นที่การเกษตร หกสิบสามจุดแปดห้า ล้านไร่ แต่เป็นพื้นที่ชลประทานเพียง แปดจุดหกเก้า ล้านไร่ ประชากรประกอบอาชีพเกษตรกรรมมากที่สุดเมื่อเทียบกับภูมิภาคอื่นในประเทศ โดยผลผลิตทางการเกษตรของภาคขึ้นอยู่กับสภาพพื้นดินฟ้าอากาศเป็นหลัก
จากนั้นครับนายกรัฐมนตรีและคณะได้เดินทางไปยังจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดหนองคายเพื่อติดตามความคืบหน้าในการเป็นเจ้าภาพจัดงานพืชสวนโลกและการค้าส่งออกชายแดนไทยลาวและจีนต่อไปครับ